พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ประสบการณ์การรับสุขและการสำแดงพระคริสต์ สัปดาห์ที่เก้า พระคริสต์ในฐานะที่เป็นการเป็นขึ้นและเมล็ดข้าวสาลี วันเสาร์ วงเล็บหนึ่ง ด้านแรกคือบ้านของพระบิดาเพื่อการพักสงบ ความอิ่มหนำและการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของพระองค์ กอไก่ ผู้เชื่อทุกคนในพระคริสต์คือที่อาศัยหลายแห่งที่อยู่ในบ้านของพระบิดา ขอไข่ บ้านของพระบิดาถูกก่อสร้างขึ้น โดยการที่พระบิดาและพระบุตร พร้อมด้วยพระวิญญาณทรงมาเยี่ยมเยียนพลไพร่ที่ถูกเลือกสรรและไถ่ไว้อย่างไม่ขาดสาย วงเล็บสอง ด้านที่สองคือต้นองุ่นแท้เพื่อการขยายใหญ่ขึ้น การแผ่ขยายและการได้รับสง่าราศีของพระเจ้ากอไก่ ต้นองุ่นแท้ซึ่งเป็นเครื่องหมายของพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง คือกายอินทรีย์ของพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอน และสำเร็จสุดยอด ขอไข่ บรรดากิ่งที่ถูกนำมาต่อกิ่งล้วนได้บังเกิดใหม่ด้วยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ถูกนำเข้าสู่การเข้าสนิทแห่งชีวิตกับพระคริสต์ผู้ตรึงตายและเป็นขึ้น และผสมรวมกันกับพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอน และสำเร็จสุดยอด วงเล็บสาม ด้านที่สามคือบุตรของพระวิญญาณนั้น ซึ่งก็คือคนใหม่เพื่อทำให้แผนการบริหารของพระเจ้าสำเร็จลุล่วง กอไก่ บุตรคนใหม่ซึ่งก็คือคนใหม่นี้ได้บังเกิดโดยพระวิญญาณที่สำเร็จสุดยอด ขอไข่ ท้ายที่สุดแล้วการสวมใส่คนใหม่โดยการถูกเปลี่ยนใหม่ในวิญญาณแห่งความคิดของเราจะสำเร็จสุดยอดเป็นพระกายของพระคริสต์ซึ่งจะสำเร็จสุดยอดเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ สัปดาห์ที่เก้า วันเสาร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โยฮันบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบสาม พระเยซูตรัสตอบเขาว่าถ้าผู้ใดรักเรา ผู้นั้นจะถือรักษาคำของเรา และพระบิดาของเราจะทรงรักเขา แล้วพวกเราจะมาหาเขา และร่วมจัดแจงที่อาศัยกับเขา โยฮันบทที่สิบห้าข้อห้า เราเป็นต้นองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นกิ่ง ผู้ที่อาศัยอยู่ในเรา และเราอาศัยอยู่ในเขา ผู้นั้นจะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกออกจากเราแล้ว ท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย บ้านของพระบิดาก่อสร้างโดยการที่พระบิดาและพระบุตรทรงมาเยี่ยมเยียนพลพ่ายที่ถูกเลือกสรรและไถ่ไว้อย่างสม่ำเสมอ ด้วยพระวิญญาณผู้อาศัยอยู่ภายในพลพ่ายที่ถูกเลือกสรรและไถ่ไว้ เพื่อเป็นที่อาศัยในกันและกันของพระเจ้าตรีกภาพที่สำเร็จสุดยอดกับพลพ่ายที่ถูกเลือกสรรและไถ่ไว้ของพระองค์ โยฮันบทที่สิบสี่ข้อสองบอกเราว่า ในบ้านของพระบิดามีที่อาศัยอยู่หลายแห่ง และในข้อยี่สิบสามเราจะเห็นว่าที่อาศัยเหล่านี้ถูกก่อสร้างขึ้นโดยการที่พระบิดาและพระบุตรทรงมาเยี่ยมเยียนเหล่าผู้ที่รักพระองค์ พระวิญญาณนั้นถูกเอ่ยเป็นใน ในข้อยี่สิบสาม เพราะพระวิญญาณนั้นทรงอาศัยอยู่ในวิญญาณที่บังเกิดใหม่ของทุกคนที่รักองค์พระเยซูเจ้า เราอาจอยู่ที่บ้านที่โรงเรียนหรือที่ทำงาน แต่ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน พระบิดาและพระบุตรก็เสด็จมาเยี่ยมเยียนเราเพื่อทำการงานแห่งการก่อสร้างอยู่ภายในเรา โดยจัดแจงที่อาศัยซึ่งจะกลายเป็นที่อาศัยในกันและกันสำหรับพระเจ้าตรีกภาพกับเรา นี่คือการก่อสร้างบ้านของพระบิดาผ่านการเยี่ยมเยียนของพระเจ้าตรีกภาพอย่างสม่ำเสมอ เลือกอ่านข่าวสาร ต้นองุ่นที่ข้าพเจ้ามองเห็นคือพระคริสต์ในฐานะต้นองุ่นแท้ ต้นองุ่นนี้ต้องมีทั้งโลกเป็นพื้นที่สำหรับการแผ่ขยาย ในโยฮันบทที่สิบห้า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าเราเป็นต้นองุ่นแท้ มีเพียงต้นองุ่นต้นเดียวที่จริงแท้ ซึ่งก็คือพระคริสต์ที่แผ่ขยายไปทั่วโลก พระคริสต์ในฐานะที่เป็นต้นองุ่นแท้ทรงแผ่ขยายตัวของพระองค์เอง จากอเมริกาไปยังสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย โปแลนด์ โรมาเนีย แอฟริกาใต้ อเมริกาใต้ นิวซีแลนด์ และออสเตรเลีย ต้นองุ่นแท้คือเครื่องหมายที่เล็งถึงพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง ในฐานะที่เป็นกายอินทรีย์ของพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอน และสำเร็จสุดยอด บรรดากิ่งของต้นองุ่นนี้ คือผู้เชื่อทั้งหลายของพระคริสต์ซึ่งเป็นกิ่งต้นมะกอกเทศป่าตามธรรมชาติ แต่ถูกนำมาต่อกิ่งเข้ากับต้นมะกอกเทศพันธุ์ดี โดยการเชื่อเข้าสู่พระคริสต์ ทั้งต้นมะกอกเทศพันธุ์ดีและต้นองุ่นแท้ล้วนเป็นเครื่องหมายเล็งถึงพระคริสต์ ดังนั้นการถูกต่อกิ่งเข้ากับต้นมะกอกเทศพันธุ์ดี ก็คือการถูกต่อกิ่งเข้ากับต้นองุ่นแท้ บรรดากิ่งที่ถูกนำมาต่อเข้ากับต้นองุ่นนี้ได้บังเกิดใหม่ด้วยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ถูกนำเข้าสู่การเข้าสนิทแห่งชีวิตกับพระคริสต์ผู้ถูกตรึงตายและเป็นขึ้น และถูกผสมรวมกันกับพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอนและสำเร็จสุดยอด เรื่องนี้มีเพื่อให้พระเจ้าตรีกภาพที่ไร้จำกัดได้รับการเพิ่มทวี เป็นการเพิ่มพูนของพระคริสต์ผู้ไม่อาจยังวัดได้ ซึ่งเป็นการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอนและสำเร็จสุดยอด เพื่อการแผ่ขยายแห่งจักรวาลของพระองค์ เรื่องนี้เกิดขึ้นผ่านการบังเกิดผลของผู้เชื่อทั้งหลายที่เป็นกิ่งของพระคริสต์ โดยการที่พวกเขาอาศัยอยู่ในพระคริสต์อย่างสัตย์ซื่อ เพื่อการได้รับสง่าราศีของพระบิดา บุตรคนใหม่หรือคนใหม่นั้นบังเกิดมาโดยพระวิญญาณที่สำเร็จสุดยอด คนใหม่นี้ถูกเนรมิตสร้างโดยพระคริสต์บนกางเขน โดยการลบล้างพระบัญญัติแห่งกฎบัญญัติในส่วนที่เป็นกฎเกณฑ์ในเนื้อหนังของพระองค์ คนใหม่นี้ได้บังเกิดใหม่โดยพระบิดาพร้อมกับพระคริสต์ผู้เป็นขึ้นในการเป็นขึ้นของพระองค์ และบังเกิดโดยพระวิญญาณนั้น ในวิญญาณของผู้เชื่อทั้งหลาย ผู้เชื่อกลุ่มแรกของพระคริสต์ที่ต้องทนทุกข์กับการที่พระคริสต์ทรงจากไปโดยการตายของพระองค์ ก็คือผู้หญิงที่คลอดบุตร พระคริสต์ผู้เสด็จกลับมาในการเป็นขึ้นของพระองค์ คือบุตรที่เกิดใหม่ ซึ่งได้กลายเป็นคนใหม่ ในที่สุดการที่เราสวมใส่คนใหม่โดยการถูกเปลี่ยนใหม่ในวิญญาณแห่งความคิดของเรา จะสำเร็จสุดยอดเป็นพระกายของพระคริสต์ และพระกายของพระคริสต์ซึ่งก็คือคริสตจักรนี้จะสำเร็จสุดยอดเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่